กุฏิถูสกชาดกนะคะ พระเสียงกระบวยมาแล้วก็มูลเหตุของเรื่องนะคะ กุฏิถูสกชาดกนะคะ อยู่ในขุททนิกายชาดกนะคะ จตุกนิบาตค่ะ ปฏิถูสกวรรคค่ะ ถูกอ้างถึงไว้ในธรรมบทภาคที่สามนะคะ พาลวรรคค่ะ เรื่องมหากัสสปะลัทธิวิหาริกวัตถุนะคะ ว่าพระพุทธองค์นั้นทรงปรารภภิกษุหนุ่มรูปหนึ่ง ผู้เป็นลัทธิวิหาริกของพระมหากัสสปะค่ะได้เผากุฏิของพระเถระด้วยความโกรธเคืองจึงตรัสชาดกนี้นะคะ ความย่อว่าครั้งหนึ่งค่ะ พระมหากัสสปะเถระพักอยู่ที่อรัญญกุฏิในป่านอกเมืองราชคฤห์ค่ะ มีภิกษุหนุ่มซึ่งเป็นลัทธิวิหาริกะสองรูปค่ะ คอยอุปถากดูแลในสองรูปนั้นนะคะ รูปหนึ่งเนี่ยเป็นผู้เอางานเอาการ อีกรูปหนึ่งว่ายากสอนยากและก็เกียจคร้าน แต่ชอบเสนอหน้าตู่เอากิจที่อีกรูปหนึ่งทำไว้ว่าตนเป็นคนทำเสมอค่ะ เช่นรูปที่ขยันตั้งน้ำฉันไว้เธอก็ไปกราบเรียนพระเถระว่าตนตั้งน้ำฉันไว้แล้ว รูปที่ขยันลุกขึ้นปัดกวาดบริเวณแต่เช้ามืดแล้วไปพักผ่อน พอพระเถระออกมาตอนเช้า เธอก็ทำทีเป็นหยิบไม้กวาดกุลีกุจอกวาดเป็นต้นนะคะ แบบนี้นี่สมัยใหม่ก็มีให้เห็นค่ะ ภิกษุหนุ่มที่ขยันก็คิดว่าจำต้องสั่งสอนภิกษุไร้ยางอายหัวดื้อรูปนี้เสียบ้างนะคะ จึงวันหนึ่งเมื่อภิกษุเกียจคร้านไปฉันในบ้านกลับมาแล้วจำวัดพักผ่อนอยู่ เธอจึงต้มน้ำสำหรับอาบของพระเถระแล้วก็เทใส่ภาชนะอื่นนำไปเก็บไว้ที่หลังซุ้มอาบน้ำตั้งภาชนะต้มน้ำซึ่งมีน้ำครึ่งกระบวยไว้บนเตาตามเดิม ภิกษุผู้เกียจคร้านตื่นขึ้นมาเห็นภาชนะต้มน้ำกำลังเดือดจึงรีบไปกราบเรียนพระเถระว่าตนต้มน้ำเสร็จแล้วนิมนต์ให้ไปส่งน้ำ พระเถระจึงตามเธอไปที่ซุ้มอาบน้ำแล้วถามว่าน้ำอยู่ไหนเธอจึงรีบฉวยกระบวยจ้วงลงไปในภาชนะเต็มแรง ปรากฏว่าไม่มีน้ำค่ะ ได้ยินแต่เสียงกระบวยกระทบกับก้นภาชนะดังลั่นค่ะ ทำให้นับแต่นั้นมาเธอจึงได้สมญานามว่าพระอุรุกสัตถกะ ซึ่งแปลว่าพระเสียงกระบวย ส่วนพระผู้ต้มน้ำยืนดูอยู่จึงได้นำน้ำมาจากหลังซุ้มถวายให้พระเถระสงฆ์ หลังจากนั้นนะคะ พระเถระก็ได้เรียกตัวพระเสียงกระบวยมาสั่งสอนว่านี่คุณ ธรรมดาสมณะควรจะพูดถึงสิ่งที่ตนทำได้แล้วเท่านั้นว่าเราทำถ้าพูดอย่างอื่นย่อมไม่จริงเป็นสัมมปชานะมุสาวาทพูดเท็จทั้งที่รู้อยู่ตั้งแต่วันนี้ไปเธออย่าได้ทำอย่างนี้อีกพระเสียงกระบวยค่ะรู้สึกโกรธพระเถระจึงวันรุ่งขึ้นเนี่ยไม่ยอมไปบิณฑบาตกับพระเถระพระเถระจึงไปกับพระอีกรูปหนึ่งส่วนเธอได้ไปยังตระกูลอุปถากของพระเถระแล้วโกหกเขาว่าพระเถระไม่สบายจึงมาไม่ได้เมื่อเขาถามว่าควรจะได้อะไรไปถวายพระเถระจึงบอกสิ่งที่ตนต้องการไปค่ะเขาก็จัดให้เพื่อนำไปถวายพระเถระเธอรับมาแล้วก็ไปหาที่หมอแห่งหนึ่งฉันของที่เขาถวายมาเสียเองค่ะวันรุ่งขึ้นค่ะพระเถระก็ไปที่บ้านตระกูลอุปถากนั้นเขาจึงเรียนถามว่าพระคุณเจ้าไม่สบายหายดีแล้วหรือเมื่อวานตนได้จัดอาหารฝากไปกับพระอีกรูปหนึ่งเพื่อถวายพระคุณเจ้าได้ฉันแล้วหรือพอได้ยินดังนั้นค่ะพระเถระก็ได้แต่นิ่งฉันที่บ้านนั้นและก็กลับมายังกุฏิที่พักตอนเย็นก็ได้เรียกเธอมาอบรมว่าแน่คุณทราบว่าเธอขออาหารในสกุลโน้นอันโน้นว่าควรจะได้สิ่งนี้สิ่งนี้เพื่อพระเถระแล้วฉันเองขึ้นชื่อว่าการขอย่อมไม่สมควรเธออย่าได้ประพฤติอนาจารที่ไม่ควรประพฤติเช่นนี้อีกพระเสียงกระบวยค่ะก็ผูกอาฆาตในพระเถระว่าเมื่อวานนี้ก็ด่าว่าเราทีหนึ่งละเพราะเรื่องน้ำมาวันนี้ท่านก็อดกลั้นไม่ได้ว่ามาว่าเราอีกว่าเราเนี่ยบริโภคข้าวปั้นหนึ่งในเรื่องอุปถากมาทะเลาะกับเราอีกเอาละแล้วเราจะได้เห็นดีกันจึงวันรุ่งขึ้นค่ะเมื่อพระเถระกับอีกรูปหนึ่งออกไปบิณฑบาตจึงคว้าค้อนทุบตีภาชนะเครื่องใช้สอยจนแตกหักกระจัดกระจายไปหมดและก็จุดไฟเผากุฏิที่เป็นบรรณศาลามอดไหม้หมดทั้งหลังในเวลาไม่นานและก็หนีไปเธอเมื่อเป็นมนุษย์ก็สู้ผอมด้วยอดอยากเหมือนเปรตอยู่แล้วเมื่อมรณภาพไปบังเกิดในอเวจีมหานรกสิ่งที่เธอทำนั้นค่ะก็ได้ลือกระชอนไปในท่ามกลางมหาชนต่อมาค่ะภิกษุกลุ่มหนึ่งเดินทางไปเมืองสาวัตถีแล้วก็ได้เข้าเฝ้าพระบรมศาสดาที่วัดเชตวันพระพุทธองค์ตรัสปฏิสันถานพอทรงทราบว่าพวกเธอเป็นศิษย์ของพระมหากัสสปะจึงตรัสถามถึงพระเถระภิกษุเหล่านั้นจึงกราบทูลเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ทรงทราบพระบรมศาสดาจึงตรัสว่าการเที่ยวไปผู้เดียวของกัสสปะนั่นแหละประเสริฐกว่าการเที่ยวไปกับคนพาลเห็นปานนั้นดังนี้แล้วตรัสต่อไปว่าเมื่อจะท่องเที่ยวไปหากยังหาคนที่ดีกว่าตนหรือที่เสมอกับตนเป็นเพื่อนไม่ได้ก็พึงท่องเที่ยวไปคนเดียวดีกว่าเพราะในคนพาลย่อมไม่มีความเป็นสหายจากนั้นค่ะได้ตรัสกับภิกษุเหล่านั้นอีกว่าภิกษุนั้นจะได้ประทุษร้ายกุฏิเฉพาะในชาตินี้เท่านั้นก็หามิได้แม้ในชาติปางก่อนเธอก็เคยประทุษร้ายเหมือนกันและมิใช่เฉพาะในชาตินี้ ที่เธอโกรธผู้ให้โอวาทแม้ในชาติก่อนเธอก็โกรธเหมือนกัน ดังนี้แล้วได้ตรัสชาดกนี้ค่ะ เนื้อเรื่องค่ะ อตีเตในอดีตกาลนานมาแล้วนะคะ เมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติณเมืองพาราณสีนะคะ พระโพธิสัตว์นั้นถือกำเนิดเป็นนกขมิ้นอยู่ในป่าหิมพานต์ค่ะ ได้ทำรังที่ป้องกันฝนและแดดอย่างดี ต่อมาเมื่อถึงฤดูฝนฝนก็ตกชุก มีฝนตกไม่ขาดเม็ด ลิงตัวหนึ่งค่ะ ถูกฝนและก็ความหนาวกระทบร่างหลายวันก็หนาวสั่นสะท้านนั่งจ๋อกัดฟันอยู่บนคาคบต้นไม้ที่นกขมิ้นทำรังอยู่ นกขมิ้นเห็นลิงหนาวสั่นอยู่อย่างนั้นจึงชวนสนทนาด้วยว่าท่านวานอนศีรษะมือและเท้าของท่านก็มีเหมือนของมนุษย์เมื่อเป็นดังนี้เหตุใดหนอท่านจึงไม่มีเรือนอยู่ลิงได้ฟังดังนั้นจึงตอบว่าดูก่อนนกขมิ้นศีรษะมือและเท้าของข้ามีเหมือนของมนุษย์ก็จริงแต่ปัญญาที่บัณฑิตกล่าวว่าเป็นสิ่งประเสริฐสุดในหมู่มนุษย์ของข้าไม่มีนกขมิ้นโพธิสัตว์ได้กล่าวเสริมขึ้นว่าผู้มีจิตไม่มั่นคงมีจิตกลับกรอกมักประทุษร้ายมิตรมีปกติไม่อยู่นิ่งเป็นนิจย่อมไม่มีความสุขท่านจงสร้างพลานุภาพเปลี่ยนปกติเดิมเสียเถิดท่านจงสร้างกระท่อมไว้เป็นเครื่องป้องกันหนาวและลมเถิดท่านกระบี่เมื่อลิงได้ฟังดังนั้นแล้วนะคะแทนที่จะคิดได้กลับโกรธหาว่านกขมิ้นเนี่ยด่าว่าตนว่าเป็นผู้ประทุษร้ายมิตรเพราะมันอยู่ในรังที่คุ้มฝนได้เราจะไม่ให้มันมีรังอยู่ต่อไปว่าแล้วจึงกระโดดไปที่รังนกขมิ้นนกขมิ้นรีบบินหนีไปก่อนที่ลิงจะมาถึงรังลิงคว้ารังได้แล้วขยี้ด้วยความโกรธจนรังนั้นแหลกเป็นจุนไปแล้วมันก็ไปอย่างที่อื่นพระบรมศาสดาค่ะครั้นตรัสเล่าเรื่องนี้จบแล้วทรงสรุปว่าลิงในครั้งนั้นได้มาเป็นภิกษุผู้เผากุฏิส่วนนกขมิ้นก็คือพระองค์เองดังนี้สำหรับสาระที่ได้จากชาดกเรื่องนี้นะคะความเป็นพาลเป็นเชื้อร้ายอย่างหนึ่งเหมือนกับโรคร้ายนะคะเมื่อเกิดมีในผู้ใดผู้นั้นเราเรียกกันว่าคนพาลเพราะมีเชื้อพาลอยู่ในตัวเชื้อพาลนี้ค่ะทำให้ผู้นั้นเนี่ยผิดปกติไปทั้งกิริยาอาการการกระทำแล้วก็การพูดการจาชอบทำชอบพูดที่วิปริตผิดแปลกไปจากธรรมดาค่ะเช่นชอบใช้กำลังมากกว่าใช้สมองชอบทำร้ายชอบทำลายโกรธโดยไม่มีเหตุผลไม่ชอบให้ใครแนะนำหรือสั่งสอนใครสอนใครแนะนำก็ไม่พอใจหาว่าดูถูกเป็นต้นนะคะเชื้อพาลนี้มันร้ายแรงนะคะทำให้คนเนี่ยติดเชื้อทำลายชื่อเสียงตัวเองทำลายวงตระกูลหรือเผาบ้านเผาเมืองให้พินาศมาต่อมากแล้วนะคะ แต่ว่าแต่คนธรรมดาเลยค่ะขนาดนักบวชแท้ๆค่ะเมื่อติดเชื้อพาลเข้าแล้วก็เอาเรื่องแล้วก็พูดไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะคะด้วยเหตุนี้ค่ะท่านจึงสอนไว้ว่าอย่าคบกับคนพาลค่ะอย่ามีคนพาลเป็นเพื่อนอย่าเข้าเป็นพวกด้วยกับคนพาลเพราะท่านรู้ว่าความเป็นเพื่อนความเป็นสหายในตัวคนพาลนั้นไม่มีนะคะที่คนพาลยังไม่สำแดงฤทธิ์พาลออกมาก็เพราะยังได้ประโยชน์อยู่หรือยังไม่สบโอกาสเท่านั้นค่ะหากเห็นว่าคนที่ตนคบด้วยไร้ประโยชน์แล้วอำนวยประโยชน์อะไรให้ตนไม่ได้อีกแล้วก็จะตีจากทันทีหรือสบโอกาสที่จะทำร้ายได้เมื่อไหร่ก็จะลงมือทันทีคำที่ว่าคบคนเช่นใดย่อมเป็นคนเช่นนั้นก็ดีคบคนพาลพาลพาไปหาผิดก็ดีห่างพาลาให้ห่างร้อยโยชน์พันโยชน์ก็ดีล้วนเป็นคำเตือนใจให้ห่างจากคนพาลทั้งสิ้นนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้จัดด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆมาให้ท่านได้รับชมรับฟังกันค่ะ